ท่านผู้ชมครับ อีกข่าวหนึ่งพลเอกอภิรักษ์ลาออกมันต้องมีเหตุผลพิเศษ จะบอกว่าไม่เป็นที่ไว้วางพระราชทัยเป็นไปไม่ได้ ทำไมครับ เพราะเมื่อตอนพลเอกอภิรักษ์ เข้าไปเป็นรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงมีพระเมตตาให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สิน ไปช่วยงาน ท่านราชเลขา อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยดังนั้น ต้อง เช็คตรวจสอบข่าวกันต่อว่าเฮ้ย บิ๊กแดงลาออก เหตุผลอะไรกันแน่ สำหรับข่าวสารที่ออกมานะเรื่องแรกก็เป็นเรื่อง สุขภาพ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ อ่า เอ๊ะ ออกมารับใช้บ้านเมือง มีภารกิจใหญ่ที่ต้องเดินหรืออย่างไร เนี่ย ตอนนี้มีอยู่สองประเด็นนี้ ประเด็นป่วยนะครับก็ต้องฟังจาก น้องเล็ก นะ วาสนานานุ่วม นะ น้องเล็กนี่เขาอยู่ใน สายทหารมาอย่างยาวนานแหล่งข่าวลุ่มลึกเช็คได้ทุกระดับ เล็กบอกว่า บิ๊กแดง มีโรคอันเกี่ยวเนื่องกับหัวใจ สอง เป็นโรคอันเกี่ยวเนื่องกับโพรงจมูก อาจจะเป็นไซนัส ก็ดูดูเอ๊ะ โรคหัวใจนี่ก็เป็นมาตั้งแต่เด็ก ยังเป็นทหารได้ยังดูแข็งแรงอยู่เนี่ย เรื่องโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นไปได้หรือไม่ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่เรา จะต้อง รับฟังข่าวสารกันต่อไป แล้วออกมาทำงานใหญ่มาทำอะไร ท่านผู้ชมครับ บอกว่าอ่า ก็จะออกมาเป็นรัฐมนตรี กลาโหมสินะ เพื่อมาช่วยดูแลกองทัพผมบอกเลยเล็กไป สำหรับบิ๊กแดง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีความสำคัญมากมายสำคัญไหมสำคัญแต่ไม่ได้มีความสำคัญมากมายพรรคเพื่อไทยถึงส่งคุณสุทินคลังแสงเป็นนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะ ไม่มีความรู้เรื่องความมั่นคงไม่มีความรู้เรื่องกองทัพ ทำไมส่งไป ก็เพราะ ในสถานะจริงๆถ้าไม่ได้เป็นทหารรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยนะครับมันแทบจะไม่มีอำนาจอะไรเลย ผมพูดมีหลักฐานไหม พูดเอาเองไหมไม่ใช่แล้วครับ หลังการยึดอำนาจเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับปรากฏว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่ตั้งขึ้น โดยคมช.ที่พูดกันว่า ยึดอำนาจเพียงแค่หนึ่งปีเสียของเนี่ยโอ้โหได้สร้างคุณูปการไว้หนึ่ง อย่าง ก็คือการออก พระราชบัญญัติจัดระเบียบ ราชการกระทรวงกลาโหม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่ง ระเบียบนี้ให้มีสภากลาโหม หลักๆก็คือให้อำนาจ ในการโยกย้ายทหารชั้นนายพล อยู่ในมือของข้าราชการประจำพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยครับ ได้เขียนไว้ ให้ ออก ข้อบังคับของกระทรวงออกมานะครับ ข้อบังคับของกระทรวงเนี่ยนะครับ ระบุเอาไว้ในข้อเจ็ดนะครับอย่างชัดเจน ว่า ให้มีคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลของกระทรวงกลาโหมประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม สาม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด สี่ ผู้บัญชาการทหารบก ห้า ผู้บัญชาการทหารอากาศ หก ผู้บัญชาการทหารเรือ เจ็ด ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นกรรมการและเลขานุการ เจ็ดคนครับที่มีอำนาจมีเจ้ากรมเสมียนตรามาเป็นผู้ช่วยเลขานุการแต่ไม่มีอำนาจอำนาจอยู่ที่เจ็ดคนนี้ ทีนี้ รัฐบาลนี้ชุดนี้ไม่มีรัฐมนตรีช่วยครับ ก็แสดงว่าคณะกรรมการเหลือหก คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับผู้บัญชาการสามเหล่าทัพแล้วก็ ปลัดกระทรวงกลาโหม เวลาโยกย้าย ตำแหน่งผบตบ ผบทรผบทอหรือตำแหน่งสำคัญ ทหารเขาจะปรึกษารือกัน เคลียร์กันก่อน ทำไมต้องปรึกษารือแล้วต้องเคลียร์กันครับเพราะว่าที่กองบัญชาการทหารสูงสุดและที่กระทรวงกลาโหมเนี่ย มันจะต้องผ่องถ่าย นายทหารระดับสูง ที่เรียกว่า ใกล้เคียงจะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพแต่ก็ มีคนที่เหมาะสมกว่าต้องไปเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับต้องไปเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมไปเป็นปลัด ทีนี้การย้ายไขว้กองทัพเนี่ยมันต้องปรึกษารือกัน และเมื่อมาถึงเหล่าทัพจัดการเหล่าทัพก็จะจัดการกันเอง แล้วก็ปรึกษารือ ในการโหวตกัน ที่สำคัญนะครับ ทหารเนี่ย มันมาเป็นรุ่นพร้อมกันนักเรียนเตรียมทหาร เวลาขึ้นเรียกว่าขึ้นทั้งแผง เพื่อนกันส่วนใหญ่ ดังนั้นเวลาย้ายการปรึกษาหรือก็ยิ่ง ง่ายขึ้น ฝ่ายการเมืองแทรกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าบิ๊กแดงจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อช่วยดูแลกองทัพไม่ล่ะกองทัพก็ดูแลกันเองได้ จากพระราชบัญญัติฉบับนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะพูดว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันเล็กเกินไปสำหรับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์เนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าผมพูดได้เต็มปาก ผม รู้จัก กับพลเอกอภิรัชต์ครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นนายทหาร ยศพันโท เป็นผู้บังคับ กองพัน นะครับได้เริ่มพบปะพูดคุยกันนะครับ แต่ที่มาสนิทสนมกันมากขึ้น ก็ตอนที่เป็น ผู้บังคับการ กรมทหารราบ สิบเอ็ดนะหรือที่เราเรียกกันว่าผู้การ ราบสิบเอ็ดนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ เรื่องอื่น ไม่รู้ แต่สำหรับบิ๊กแดงแล้วเนี่ย สนธิญาณบอกได้ ว่าใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลง นั่นคือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ ถอดนิสัย มาเรียกว่าใกล้เคียง กับพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เปรียบรับราชการก็เหมือนกัน เริ่มจากการเป็นนักบินมานะครับ แต่ ความเด็ดความห้าวหาญของบิ๊กแดง นะ เป็นเรื่องที่ ผมได้ยินจากปากของบิ๊กแดงเองบางส่วน ได้ยินจากปากของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ และฐานชั้นผู้ใหญ่อีกหลายคนนะครับเรื่องที่ทำให้ ทุกคน เห็นว่า บิ๊กแดง นายแน่มากเนี่ย ก็คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สช.นะครับหรือที่เรียกว่าศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์ไม่เกี่ยวนะผอ.ศูนย์ในขณะนั้นคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง หลังจากประกาศแล้วเนี่ยครับในวันที่ เก้า เมษายนก่อนที่จะเกิดเหตุนะยิงกันตูมตามตูมตามขนาดใหญ่โดยชายชุดดำถล่มทหารที่สี่แยกคอกวัวนะครับจนพลเอกร่มเกล้าต้องเสียชีวิตลงนั้นเนี่ย ในวันที่ เก้า เมษายนนั้น สชก็มีความเห็นร่วมกันว่าเฮ้ย การปลุกระดมของคนเสื้อแดงเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะทีวีดาวเทียม ดังนั้น จึงต้อง ไปควบคุม ศูนย์ ควบคุม ดาวเทียมไทยคมไอ้ศูนย์ควบคุม ดาวเทียมไทยคมเนี่ยอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีแน่นอนครับเป็นพื้นที่ของคนเสื้อแดง พอพี่น้องเสื้อแดงรู้แบบนั้น แกนนำก็ปลุกระดมโหมไป ทหารไปถึงก่อน คนเสื้อแดงไปถึงทีหลังก็ล้อม ล้อมเสร็จแล้วก็บีบบังคับ ที่จะให้ทหารเนี่ยออกมาให้ได้ ตอนนี้แหละครับ บทบาทของบิ๊กแดง พันเอกอภิรัตน์ในตอนนั้น นะ ซึ่งคนรู้อยู่แล้ว ว่านายทหารคนนี้เนี่ยลูกบ้าเยอะ ติดอยู่บน ดาดฟ้าของตึกนะครับติดอยู่กับลูกน้อง ยี่สิบแปดรายครับ โอ้โหเนี่ยผมได้ยินเต็มสองหูตอนนั้นโอ้โหมันเป็นกระแสเนี่ยไม่ได้หมายความแกนนำจะพูดแบบนั้นแต่ถ้าฐานออกมาจะต้องปลดอาวุธจะต้องเดินลอดวางขา ไม่ต้องพูดเรื่องลอดวางขาแล้วครับ ทหารเนี่ยครับ สิ่งที่เสียเกียรติภูมิที่สุดคือการถูกปลดอาวุธ พันเอกอภิรัตน์กับลูกน้องยี่สิบแปดคนอยู่ข้างบน สถานการณ์ข้างล่างคับขันบีบคั้นไปเรื่อยๆ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แน่นอนครับ อยู่ในสาย ทักษิณชินวัตรขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ ขึ้นไปเจรจา กับบิ๊กแดง ขอยอมลงมา ก็ เห็นว่าเจรจากันด้วยดี นะครับ แต่บอกว่าไม่ลงนะแล้วไม่ต้องขึ้นมาอีก ถ้าขึ้นมา จะยิงทันที แต่ทหารเนี่ยนะครับ จะยิงเฉยๆไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับคำสั่ง จากผู้บังคับบัญชา ซึ่งในขณะนั้นนะครับ พลเอกอนุพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะครับ แน่นอนเราต้องแยกกันนะครับว่าระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายปฏิบัติคือกองทัพเนี่ยนะ เขาก็ต้องฟังคำสั่งแต่จะให้เขาตัดสินใจแล้วมีผลในทางการเมืองเนี่ย ก็ลำบากใจดังนั้นวันนั้นเนี่ยนะครับพลเอก ร่มเกล้า ธุวธรรม ยังทำงาน ร่วม กับ บิ๊กแดงอยู่ วิธีแก้ปัญหาของเขาก็คือ โทรไปพูดคุย กับ คุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือลุงกำนัน ของมวลมหาประชาชนเนี่ย ว่าในฐานะท่านเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงและตอนนี้อยู่ในอำนาจ ของผอ.สช.ขอให้ ได้สั่ง ไปที่พันเอกอภิรัชต์ ว่า ถ้าใครบุกขึ้นมา ให้ยิงได้ทันที เนื่องจากว่าทหารนี่เขามีธรรมเนียม เขาจะไม่มีคำสั่งทับซ้อนกัน ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งแล้วอีกคนจะไม่ไปสั่งไปเปลี่ยนเพราะไม่ฉะนั้นเวลารบกันเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดความสับสนอลหม่าน คุณสุเทพก็ สั่งบิ๊กแดงแบบนั้นจริงๆและเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดเนี่ยนะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ตอนนั้นก็ บิ๊กแดงก็ มียศพลตรีนะครับเป็นผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ได้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสรา นะพูดถึงเหตุการณ์นี้นะหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปสามปีแล้วนี่ว่าผมไม่อยากพูดอะไรมาก ช่วงนี้ก็รู้อยู่ว่าทหารถูกจับจ้องแต่เหตุการณ์ที่สถานีดาวเทียมไทยคม เราจะเดินไปยอมแพ้คงไม่ได้เราเป็นทหารถ้าเดินไปยอมแพ้ก็คงไม่ใช่ทหารนี่แหละครับบิ๊กแดงท่านผู้ชมครับ ยังมี อีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่ง ไม่ค่อยมีใครรู้นะ นะครับ แต่ผมรู้ และเคยได้คุย แบบ ใช้คำว่าเล่นหัวกันก็ได้ตอนที่ บิ๊กแดงยังไม่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ถอดชุดทหารออก ขึ้นให้ปาร์คบนหลังคารถ ต่อสู้ กับขบวนการเสื้อแดงล้มเจ้าในขณะนั้น นี่คือ พลเอกอภิรัชต์ ดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับว่าในหน้าที่ราชการนะครับหลังจากเป็นผู้บังคับการกรมฐานราบที่สิบเอ็ดนะครับก็ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่ง นะครับและหลังจากนั้นก็ไปเป็นผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สิบเอ็ดเป็นผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สิบห้าและย้ายกลับมาเป็นผู้บัญชาการกองพล ที่หนึ่งแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นรองแม่ทัพภาคหนึ่งแม่ทัพน้อยที่หนึ่งและขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งเรียกว่ามาตามลำดับนะครับ เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ แล้วจากนั้นนะครับก็ขึ้นเป็น ผู้ช่วยผบ.ทบ.และขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมทั้งดำรงตำแหน่งเลขาคสช.แน่นอนครับตอนนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ยังเป็นหัวหน้าอยู่เลขาเนี่ย จะต้องมีอำนาจและอำนาจ ที่มีจริงก็คืออำนาจของผบ.ทบ.ไม่ใช่แค่มีกำลังนะครับเป็นอำนาจที่มีตามกฎหมายด้วยหลังจากที่เป็นผบ.ทบ.แล้วเนี่ยนะครับ ในปีหกสอง นะครับ วันที่ยี่สิบสี่มีนาคม จำได้ไหมครับเลือกตั้งใหญ่โอ้โหท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ มีขบวนการแดงล้มเจ้า ผมไม่ได้หมายถึงพี่น้องเสื้อแดงทั้งหมดนะมันมีแดงล้มเจ้าที่ แทรกซึมแทรกซ้อนอยู่เนี่ยนะครับ พรรคอนาคตใหม่หัวหน้าพรรคชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเลขาธิการพรรค ชื่อปิยบุตร ได้มาแปดสิบแปดที่นั่ง ช็อกกันทั้งประเทศ ผมเองอะตอนนั้น คิดว่าเลือกตั้งปีหกสองเสร็จนะกลับบ้านไปอยู่นครด้วยความสัตย์จริงครับ โอ้โหพูดคุยกับผู้ใหญ่หลายคนบอกว่า นะช่วยกันดูแลบ้านเมืองต่อ เราที่อยากจะพักเรามันเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆนะครับ คิดว่าหายไปก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่เอาละหลังจากปรึกษาลือกันแล้วก็ อยู่กันต่อ บิ๊กแดงเป็นผบ.ทบ.พอดี หลังเลือกตั้งนะครับ ห้าเดือน หรือหลังจากบิ๊กแดงเป็นผบ.ทบ.มาหนึ่งปี ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บิ๊กแดงในฐานะผบ.ทบ.ได้จัดงานใหญ่ขึ้นครับ นะ โดยตัวเองบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องแผ่นดินของเราในมุมมองด้านความมั่นคง ที่หอประชุมกิติกจรกองบัญชาการกองทัพบก โอ้โหเชิญผู้คนไป มีทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ผู้นำองค์กรข้าราชการทหารบุคคลผู้มีชื่อเสียงทั้งในวงการการเมือง นะ วงการบันเทิง ไปกันครบผมเอง ในฐานะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ ได้รับเชิญไปด้วย และไม่ใช่เชิญไปนั่ง ข้างล่างนะ เชิญไปเป็นแขกพิเศษ นั่งอยู่แถวบน โอ้โหบรรยายได้ใจมากหลังจากบรรยายจบก็ถูกบรรดาสามกีบ โจมตี อย่างรุนแรง แต่แน่นอนครับงานวันนั้น มันเปล่งศักยภาพของลูกผู้ชายที่ชื่อพลเอกอภิรัชต์ เปล่งศักยภาพของบิ๊กแดง ที่ เคยประกาศว่าไม่กลัวใคร ถวายชีวิตเป็นราชพลีดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับก่อนที่จะเกษียณราชการ ในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กรุณาโปรดเกล้า พระราชทานบรมราชานุมัติ โอนมาเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายพลเรือนในตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง เมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุผลเนี่ยนะครับที่ต้องโอนก่อนเพื่อให้คงสถานะของข้าราชการไว้ไม่ใช่เกษียณ ทีนี้ ข้าราชการในพระองค์เนี่ยครับ มีระเบียบในการเกษียณ อีกแบบหนึ่ง นะครับอยู่ยาวมากกว่าอายุหกสิบปีได้ และไม่เพียงเท่านั้นเหมือนผมที่ได้เรียนไว้ก่อนหน้านี้ว่าในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามหลังจากเกษียณแล้ว ก็ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งให้เป็นรอง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินอีกหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าได้รับ ความไว้วางพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ ชีวิตของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ บิ๊กแดง คนที่ ใจกล้า ใจถึง ดังนั้น เหมือนผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับ บอกว่าลาออกมา นี่ในกรณีที่มาทำงานใหญ่ที่ว่าเนี่ยครับถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องการป่วยไข้จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมา ใครวิเคราะห์แบบนี้ ไม่ใช่ของจริง ถ้าออกมาในทางการเมืองจริง ออกมาแล้วต้องใหญ่กว่านั้น ใหญ่กว่านั้นตำแหน่งอะไรนายกเหรอ ถ้านายกเลยนะครับ จะเป็นได้จริงๆเนี่ยครับต้องก่อนวันที่สิบพฤษภาคมนี้ ทำไม เพราะ รัฐธรรมนูญ ยังให้อำนาจที่จะเอาคนกลางมาเป็นได้ โดยการให้ วุฒิสมาชิก โหวตเห็นชอบได้ด้วย อันนี้ถ้าทำก่อนวันที่สิบนะครับ และความเป็นไปได้ หากนะครับ จะมาทางเส้นทางนี้ ก็แน่นอนครับ ต้องได้รับความเห็นชอบจากทักษิณชินวัตรด้วยมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกครับเพราะอะไร ก็เพราะ รัฐบาลจะต้องร่วมกับวุฒิ และพรรครัฐบาลที่เป็นหลักอยู่ก็คือพรรคเพื่อไทย และ บิ๊กแดง ก็อยู่ในบิ๊กดีล ครั้งสำคัญที่ทักษิณ กลับมาประเทศไทย เศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วไม่แตะกองทัพ ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร นะครับอีกไม่นานก็คงจะได้รู้กันผมแยกให้เห็นเป็นทั้งสองทาง แต่ถ้า ย้ำนะครับ จะมาในเส้นทางทางการเมืองต้องใหญ่กว่ารัฐมนตรีกลาโหม และถ้า ไม่จำเป็น จะต้องให้ทักษิณเห็นชอบ ก็มีความเป็นไปได้ทางเดียวครับเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในบ้านเมือง ซึ่ง หวังว่าจะเกิดขึ้นเช่นนั้นสักวันหนึ่ง ขอบพระคุณครับและสุดท้ายท้ายสุดครับ ท่านผู้ชมครับ บุญกุศล ที่เราทำร่วมกันมาตลอด ผมจะแจ้งข่าวดีนะครับ จะแจ้งข่าวดีก็คือ อาคารสงฆ์อาพาธ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ จะติดตั้งเสร็จภายในเดือนมีนาคม ทาง ช่องทางเชื่อมนะครับ ลานจอดรถแลนด์สเคปตอนนี้กำลังทำกันอย่างเต็มที่ จะทำการส่งมอบในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้ นะครับ อีก ประมาณ ห้าสิบ วัน นะครับจะทำการส่งมอบให้กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพื่อที่จะได้เปิดใช้ เพราะนั้น ด้วยจิตอันเป็นกุศลที่ท่านทุ่มเทร่วมกันทำบุญมานะครับพลังแห่งบุญกุศลจะได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ท่านที่ คิดจะไปร่วมงานนะครับ ขออนุญาตบอกผ่านทางนี้รีบจองตั๋วเครื่องบิน นะครับหลังสงกรานต์นะครับไปร่วมกัน อยากเรียนเชิญให้ไปกันเยอะๆสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีผู้บริจาคนะครับ เข้ากองทุนสงฆ์อาพาธนะครับซึ่งขณะนี้มีทั้งสิ้นนะครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าบาทสี่สิบสามสตางค์อีก ห้าหมื่นห้าพัน ห้าสิบ บาทสิบเก้าสตางค์ รวมยอดทั้งสิ้นนะครับเป็น สิบเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์ครับ สำหรับรายนามผู้บริจาคนะครับสำหรับท่านแรกนะครับก็คือคุณตันกรโจแดน นะครับ บริจาคมา หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสอง บาท นะครับ คุณกรกฎสิริสมบูรณ์วงศ์ ห้าพัน บาทคุณนวพรสิงห์สนัน หนึ่งพัน บาทคุณอนวัฒน์จุลเสวก หนึ่งพัน บาทคุณยุติวัฒน์สนิทวงศ์ณอยุธยา หนึ่งพัน บาทและก็คุณเวทินชาติกุลดรเวทินเราเนี่ยนะครับสะสมบุญมาเรื่อยๆอีก หนึ่งพัน บาทและผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกสองร้อยสี่สิบแปดคนเป็นเงิน สองหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทสิบเก้าสตางค์ บุญกุศลไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินเล็กหรือใหญ่อยู่ที่ใจและกุศลของเรา ย้ำนะครับ ยี่สิบเมษายนนี้ไปร่วมกันส่งมอบตึก สงฆ์อาพาธศรีธรรมราชาให้กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เพื่อเปิดใช้อย่างเป็นทางการต่อไปกราบขอบ พระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ